بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรัก ความเอ็นดูความเมตตา จากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่บรรดาพี่น้องซึ่งที่รับฟัง จากทางบ้านทุกท่านครับ วันนี้ เราได้เดินทางกันมาถึงช่วงท้ายของเดือนรอมฎอน และในหัวข้อของวันนี้ เป็นหัวข้อซึ่งที่ท่านอาจารย์อับดุลกอฮาร์ได้หยิบยกขึ้นมานั่นก็คือเดือนรอมฎอนนั้นสอนอะไรให้กับเราบ้าง และแน่นอนเดือนรอมฎอนนั้นได้สอนอะไรหลายๆอย่างให้กับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอดทน ความอดกลั้น ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่ละคนนั้นล้วนประสบ ในสิ่งที่มันแตกต่างกันไป ซึ่งบางคนนั้น อาจจะต้องถือศีลอด และจะต้องออกไปทำงานกลางแสงแดด จะต้องอดทนต่อความกระหาย ซึ่งที่เข้ามา และ อีกบางคน อาจจะทำงานอยู่ใน ห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ แต่ทว่า ก็ต้องอดทน อดกลั้นต่อเพื่อนร่วมงานและการงานของเขา ดังนั้น รอมฎอนจึงสอนให้เรานั้นมีความอดทน อดกลั้น แต่ทว่าสิ่งซึ่งที่ผมจะหยิบยกขึ้นมา ก็คือในเรื่องของหัวใจและลิ้นของเรา ซึ่งรอมฎอนนั้น ได้สอนให้เรา ทำให้จิตใจของเรานั้นและลิ้นของเรามีความสะอาดยิ่งขึ้น เพราะหัวใจและลิ้นของเรานั้นมีความสำคัญอย่างมาก ในการใช้ชีวิตและทำอิบาดะห์ ในกิสซอฮ์ของท่านลุกมาน อัลกะรีม ซึ่งท่านลุกมานนั้นได้ถูกกล่าวในอายะห์อัลกุรอาน และลักษณะของท่านลุกมานนั้นเป็นชายผิวดำ ผมหยิกและมี ริมฝีปากที่หนา ท่านคอลิด อัลรอบีซึ่งได้กล่าวไว้ในหนังสือตัฟซีรอิบนุกะซีร ได้กล่าวว่าท่านลุกมานนั้นเป็นทาสผิวดำ และเขานั้นก็เป็นช่างไม้ วันหนึ่งเจ้านายของท่าน ลุกมานก็ได้สั่งให้ ท่านลุกมานนั้น ไปเชือดแพะ และนำก้อนเนื้อสองก้อนที่ดีที่สุด มาให้เจ้านายของเขา ท่านลุกมานนั้นก็ได้เชือด แพะและนำลิ้นและหัวใจมาให้นายของเขา หลายวันต่อมา เจ้านายของเขาก็สั่งให้ท่านลุกมานนั้นได้ เชือดแพะอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าเจ้านายของเขานั้นสั่งให้เขานั้นนำส่วนที่แย่ที่สุดของแพะมาให้ ท่านลุกมานก็ได้เอาลิ้น และหัวใจของแพะนั้นมาให้เจ้านายเขาอีกครั้งหนึ่ง เจ้านายของเขานั้นเกิดความสงสัย ว่าเมื่อวันก่อน ได้สั่งใช้ให้ท่านลุกมานนั้นนำสิ่งที่ดีที่สุด ท่านลุกมานนั้นก็ได้นำลิ้นกับหัวใจ แต่พอมาถึง วันนี้ ท่านลุกมานก็ได้นำลิ้นและหัวใจและบอกว่าเป็นสิ่งที่แย่ที่สุด เจ้านายของเขานั้นก็ได้ถามท่านลุกมานว่าเพราะเหตุใดท่านถึงนำลิ้นกับหัวใจมาให้ฉัน ท่านลุกมานซึ่งที่คำพูด อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประทานฮิกมะห์ ให้กับท่าน ท่านลุกมานนั้นก็ได้ตอบว่า หากลิ้นและหัวใจของเราดีนั้น ก็จะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านั้นแล้ว และถ้าหากลิ้นกับหัวใจของเรานั้นแย่ ก็จะไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านั้นแล้ว ดังนั้น ลิ้นและหัวใจของเรานั้นมีความสำคัญอย่างมาก ในการใช้ชีวิตและอิบาดะห์ เดือนรอมฎอนซึ่งที่ผ่านเข้ามา ได้ทำให้จิตใจของเรานั้นและลิ้นของเรามีความสะอาดขึ้น จากที่เรานั้น เคยเป็นคนที่มีความอิจฉาริษยา เห็นคนอื่นดีก็อิจฉาหรือลิ้นของเรานั้น เกิดความนินทา กับคนอื่นดังนั้นรอมฎอนซึ่งที่ผ่านเข้ามาได้ทำให้จิตใจและลิ้นของเรานั้นดีขึ้นก็ขอให้พี่น้อง ที่รับฟังทุกท่าน ได้กระทำ ในสิ่งที่เป็นความดี และให้ คิดอยู่ตลอดเวลาว่ารอมฎอนนั้นอยู่กับเราในทุกๆเดือน ดังนั้นอิบาดะห์ซึ่งที่ เรานั้นสมควรที่จะทำทางด้าน บรรดาคณาจารย์ซึ่งที่ได้พูดไปแต่ละอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยะติกาฟหรือว่าการ อ่านกุรอานก็ดี ดังนั้นในช่วงโค้งสุดท้ายนี้สิ่งหนึ่งที่จะเน้นย้ำนั่นก็คือในเรื่องของการซอดาเกาะห์ ดังนั้นการซอดาเกาะห์ นั้น เป็นความดีซึ่งที่มากมาย จะให้ท่านอาจารย์อับดุลกอฮาร์ได้พูดต่อในเรื่องของการซอดาเกาะห์ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه تعالى نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد سيدنا وحبيبنا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอ แนะนำตัวนะครับผมชื่อ อับดุลกอฮาร์มั่นคง นะครับสำหรับวันนี้ก็หัวข้อ ที่ ผมได้รับมอบหมายมานะครับในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของการซอดาเกาะห์นะครับการบริจาคทาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ดำรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน วะอันฟิกูมิมมาเราะซักนากุมมินกับลิอัยยะตียะอะฮัดะกุมุลเมาต ฟะยะกูลร็อบบิลาลาอัครตะนีอิลาอัจลินกอรีบฟะอัศดดะกะวะอะกุมมินัสศอลิฮีน นะครับในอายะห์นี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้สั่งใช้เรานะครับ ว่า ให้เราเนี่ยได้บริจาคนะครับจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ให้ปัจจัยยังชีพแก่พวกเรา ก่อนที่ความตายนะครับจะเกิดขึ้นกับพวกเรา ครับตรงนี้อิบนุกะซีรนะครับกล่าวว่าทุกคนที่ได้ละเมิดกระทำความผิด เขาเนี่ยจะเสียใจขณะที่อยู่ใกล้กับ ความตายนะครับและเขาเนี่ยจะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืดเวลาเพื่อที่จะได้กลับไปทำความดีแทนความชั่วที่เขาเนี่ยได้กระทำไปในอดีตนะครับแต่ว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้แล้ว นะครับในอายะห์ข้างต้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้เราให้เราบริจาคทานนะครับให้เรานั้นซอดาเกาะห์ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่เราจะพบกับ อาญัลนะครับก่อนที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทำไมครับพี่น้องอัลลอฮฺส่งเสริมอัลลอฮฺสั่งใช้ให้เรานั้นบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺนะครับก่อนที่มันจะสายเกินไป เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเรา ก็ไม่สามารถที่จะบริจาคได้แล้วแม้แต่เราจะขอกลับมานะครับก็ไม่ได้แล้วดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวได้บอกไว้ในอายะห์ข้างต้นนะครับเมื่อคนเราเสียชีวิตไปเนี่ยเขาจะขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้อัลลอฮฺเนี่ยผ่อนผันเวลาของเขาเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้กลับมาละหมาดเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้กลับมาซอดาเกาะห์นะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้กลับมาบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและเขาเนี่ยจะเป็นคนดีต่อไป แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะลายุอัคคิรัลลอฮุนัฟซันอิซาจาอะอัจลุฮา แต่อัลลอฮ์จะไม่ทรง ผ่อนผันให้แก่ชีวิตใดเมื่อถึงอาญัลของเขาเนี่ยได้มาถึง นะครับไม่มีทางแล้วแม้แต่วินาทีเดียวนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ให้ นะครับในการนี้เนี่ยเป็นการส่งเสริมให้เราเนี่ยรีบเร่งปฏิบัติคุณงามความดีนะครับก่อนที่ความตายเนี่ยจะมาถึงเราโดยที่ไม่รู้ตัว นะครับจะบอก ถึงว่าความยิ่งใหญ่ของการซอดาเกาะห์ นะครับการซอดาเกาะห์เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับมนุษย์คนหนึ่งเมื่อเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วการซอดาเกาะห์เนี่ยสามารถที่จะลบล้างบาปของเขาได้นะครับการซอดาเกาะห์เนี่ยสามารถที่จะสร้างราชวังนะครับหรือคฤหาสน์ของเขาในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไปได้นะครับดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ กล่าวไว้ในหะดีษของท่านนะครับอิซามาตับนุอาดัม อินกอตอ อามัลอินกอตออันฮุอามัลุฮุอิลลามินซะลาซินนะครับซอดะกะตินจาริยะห์ เอาอิลมินยุนตะฟะอุบิฮ์ เอาวะลาดินซอลิฮยะดะอูละนะครับเมื่อลูกหลานอาดัมนะครับมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตไปกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกการงานของเขาเนี่ยจะขาดสะบั้นโดยทันทีนะครับคนตายไม่ต้องละหมาดนะครับคนตายเนี่ยไม่ต้องทำการซอดาเกาะห์ ใช่ไหมอาจารย์รอฟิกคนตายเนี่ยไม่ต้องจ่ายซะกาตนะครับการงานของเขาเนี่ย จะขาดหมดโดยทันทีเว้นแต่3ประการนะครับที่ไม่โดนตัดขาด นะครับนั่นก็คือในประการแรกก็คือซอดาเกาะห์ญาริยะห์ นะครับก็คือ หัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้ซอดาเกาะห์ญาริยะห์นั้น คำว่าซอดาเกาะห์นั่นก็คือแปลว่าการบริจาคนะครับส่วนญาริยะห์แปลว่า ไหลรินนะครับการบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราบริจาคไปเพื่อที่จะสร้างมัสยิดบริจาคไปเพื่อที่จะ สร้างโรงเรียนสอนศาสนานะครับเราทำการซอดาเกาะห์ไปเพื่อที่จะ สร้างสาธารณประโยชน์นะครับอันนี้เป็นซอดาเกาะห์ญาริยะห์ทั้งสิ้นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะได้อยู่กับเขาตลอดถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็น ทรัพย์สินของเราจริงๆนะครับมีอยู่วันหนึ่งนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ตั้งคำถามกับบรรดาซอฮาบะห์นะครับท่านนบีเนี่ยได้ตั้งคำถามกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า พวกท่านทั้งหลายเนี่ยชอบ ทรัพย์สินของตนเองหรือว่าทรัพย์มรดก นะครับซอฮาบะห์ที่อยู่รอบข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้ยารอซูลุลลอฮ์นะครับโอ้ท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ ไม่มีใครในหมู่พวกเราชอบทรัพย์มรดกทุกคนเนี่ยชอบทรัพย์สินของตัวเองทั้งสิ้น นะครับนบีบอกว่านบีก็ถามว่าชอบทรัพย์ของตัวเองจริงๆกันนั้นเลยนะครับทรัพย์ของพวกท่านเนี่ยก็คือทรัพย์ที่ พวกท่านเนี่ยได้จ่ายล่วงหน้าไปแล้ว นะครับตรงนี้ก็หมายถึงว่าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเรา หยอดเงินใส่กล่องบริจาคไป500บาท ในกระเป๋าเราเนี่ยเหลืออยู่ 5,000 บาทนะครับนบีว่าที่นบีว่าตรงนี้ก็คือไอ้ที่เราหยอดกล่องไปที่บริจาคไป500บาทเนี่ยแหละคือทรัพย์สินของเราอย่างแท้จริงนะครับส่วนที่เหลือที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยนั่นยังไม่ใช่ของเรา นะครับเพราะอะไร นะครับเพราะว่าถ้าเราเกิดเสียชีวิตในตอนนี้ขึ้นมานะครับในตอนที่หลังจากที่เราบริจาคขึ้นมาเนี่ยไอ้เงินที่มันอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับหรือว่าเงินที่อยู่ในตู้หรือว่าอยู่ในธนาคารของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นทรัพย์สินมรดก โดยปริยายโดยทันทีนะครับส่วนเราตายไปแล้วเนี่ยเราอยู่ในอาลัมบัรซักนะครับเราอยู่ในอาลัมกุโบรเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยทรัพย์ที่อยู่ในธนาคารทั้งหมดเนี่ยมันก็จะ ไม่ใช่ของเราแล้วส่วนทรัพย์ ของเราที่แท้จริงนั่นก็คือทรัพย์ที่เรานั้นได้บริจาคไปก่อนหน้านี้ผลบุญจากสิ่งที่เรานั้น จะยังผลบุญจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะยังคงไหลรินไปยังเราเรื่อยๆนะครับส่วนที่เหลือทิ้งไว้บนดุนยาเนี่ยคือทรัพย์มรดกที่จะต้องถูก แบ่งไปให้กับลูกหลานของตัวเราเองนะครับฉะนั้นคนที่ฉลาดที่สุดนะครับก็คือคนที่ เก็บทรัพย์ตัวเองไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับต่อมาประการที่สองนั่นก็คือความรู้ที่ยังประโยชน์ นะครับแล้วก็ประการสุดท้ายนั่นก็คือ ลูกที่ซอและห์นะครับขอดุอาให้กับบิดามารดาของเขานะครับ สิ่งผลบุญเหล่านี้เนี่ยจะยังคงไหล ไปถึงเขาอยู่ตลอดนะครับวันนี้ในช่วง ท้าย10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเรามากที่จะขอดุอาขออภัยโทษให้กับตัวเราเอง นะครับอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะฟุอันนีนะครับดุอานี้เราขอกันทุกวันขอกันทุกหลังละหมาดนะครับขออภัยโทษให้กับตัวเราเองแต่ว่าอีกประการหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะ บอกกับพี่น้องนะครับที่เราห้ามลืมเลยก็คือการดุอาให้กับบิดามารดาของเรานะครับร็อบบิฆฟิรลีวะลิวาลิดัยยะวัรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอฆีรอนะครับโอ้ โอพระผู้อภิบาลของฉันนะครับโปรดอภัยโทษให้กับฉันและก็ให้แก่บิดามารดาของฉันนะครับและโปรด ให้ความเมตตาแก่ท่านทั้งสองเหมือนที่ท่านทั้งสองเนี่ยได้เอ็นดูเลี้ยงเรามาในวัยเด็กนะครับอย่าลืมท่านทั้งสองในดุอาของเราในทุกๆหลังละหมาดในทุกๆค่ำคืนนะครับเราลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดเราอย่าลืมดุอาให้กับท่านนะครับนี่คือโอกาสของเราที่จะ ทำการบริจาคนะครับในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอน นะครับเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับไว้ในอัลกุรอานมัซลุลลซีนยุนฟิกูนะอัมวาละฮุมฟีซะบีลิลลาห์กะมะซะลิฮับบะตินอัมบะตัตซะบะอะซะนาบิลฟีกุลลิซุมบุละตินมิอะตุฮับบะวัลลอฮุยุฎออิฟุลิมัยยะชา อุปมาผู้ที่บริจาคทรัพย์สินของพวกเขาในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอุปมาดังเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งที่งอกขึ้นเป็น7รวงนะครับในแต่ละรวงนั้นมีอะตุฮับบะนะครับมี100เมล็ดด้วยกันแสดงว่า7รวงก็แสดงว่า700เมล็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบริจาคเพียง1บาทนะครับเราอาจจะได้รับผลตอบแทนถึง700บาทหรือว่า700เท่าด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนรอมฎอนเนี่ยเหลืออีกเพียงไม่กี่วันแล้ว เพราะฉะนั้นเรามา บริจาคกันบริจาคสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพื่อวันเวลาที่ดีที่สุดในเดือนนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะให้เราอาจจะมากกว่า700นะครับอาจจะเป็น 70,000 7,000 700,000 7 ล้านนะครับวัลลอฮุยุฎออิฟุลิมัยยะชาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะให้แบบทวีคูณนะครับเราไม่สามารถที่จะ คณานับได้ว่าการให้ของพระองค์เนี่ย ประมาณไหนนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับก็ ใกล้เวลาแล้วนะครับใกล้เวลาละศีลอดและเหลืออีกประมาณ1นาทีนะครับอาจจะได้เวลาแล้วนะครับผมกับอาจารย์รอฟิกก็ขอ จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวัลลอฮุอาละมุบิศศอวาบ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์